อืม
โอ้โห มีคนปิดไฟไหมคุณหมอ
<laughs> มันทะลุได้ไงมันทะลุได้เออนึกว่ามาขายยา
โอ้ หยอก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  โอ้มาหยอกเล่นหยอกเล่นเอาแบบไหนดีอะครับ
ลองทรงดีกว่า
หูเนี่ยไว้ไหมฮะ
เออเอา เอาไว้ที่
ลองทรงนะครับ
ครับลองทรงนะ
ครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
สวัสดีครับครูหมอครับ
สวัสดีสวัสดีลูกสวัสดีสวัสดีเออ ไม่สบายเลยลูกนิกกี้ฮะ
สบายดีครับครูหมอ
เอ้าสบายดีแล้วมาทำไมลูกไม่อยู่บ้านอยู่ช่องเหรอลูก
โอ้ยคุณหมอไฟดับหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> เอออารมณ์ดีนะครับ
อารมณ์ดีอารมณ์ดีลูกอืมอืมเอ๊ะเราไม่สบายหรือใครไม่สบายนะ
สบายดีครับ
แต่
ครูเดโชไม่สบายครับ
เอ้า
เขาก็เลยฝากผมเนี่ยมาขอยาแก้ไอครับที่ครูหมอครับ
โอ้ไม่มีปัญหาลูกเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้แล้วบอกแกด้วยนะว่ากินเอ่อทุกสี่ชั่วโมงหรือหกชั่วโมงก็ได้
ได้ครับครูหมอครับ
เอาไปให้แกล้างมือด้วย
อ๋อแล้วยาแก้ไอล่ะครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง อ่ะใส่กระเป๋าไปลูก เอาแล้วหนูเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่กลับเหรอลูก
ยังค่ะ
เอ้าทำไมอ่ะ
เดี๋ยวรอกลับพร้อมพี่นิกกี้ค่ะ
เพิ่งคุยกันสิ
เหรอเพิ่งคบกันเหรอลูก
เพิ่งคุยเพิ่งคุย
เออถ้าเลิกได้ก็เลิกนะลูกนะเรายังเรียนอยู่
หมายถึงเลิกเป็นเพื่อนแล้วเป็นแฟนใช่ไหมล่ะครู
เลิกเป็นแฟนแต่มาเป็นเพื่อนดีกว่าลูกยังเรียนหนังสืออยู่เอาให้มันจบก่อนลูกเอ้ยนิกกี้เดี๋ยวก่อน
ครับ
ก่อนไปครูอยากเปลี่ยนทรงผมอะนิกกี้พอจะรู้จักใครไหมแบบช่างตัดผมอะไรอะมีแนะนำไหม
อ่า หมายถึงอะไรครับ
ช่างตัดผมแบบว่าตัดนอกสถานที่อย่างเงี้ย
อ๋อครูอยากให้ช่างตัดผมมาตัดผมให้ครูที่นี่ใช่ไหมครับ
ครูไม่ค่อยมีเวลานะพอจะแนะนำได้ไหม
มีครับสีกันเลย
เอ้างั้นเดี๋ยวติดต่อให้ครูแล้วก็ตอนเที่ยงพาเขามาหน่อย
ได้ครับ
เธอจะมาเขาด้วยหรือว่าเขามาเขามาเอง
ผมไม่มาครับเดี๋ยวผมส่งโลให้เขาครับครับผม
ส่งเขามาเนาะ โอเคขอบใจมากลูกไปไปอย่าลืมให้ยาครูเดโชเขาทานนะ
ได้ครับครูครับ ได้ครับ
ไปลูกไปตั้งใจเรียนจะจบแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย
สวัสดีครับครู
ใช่
อืม
สวัสดีครับ
เอ้าสวัสดีครับ
เอ่อผมเป็นช่างตัดผมอะครับ
เอ้าที่นิกกี้ส่งมาใช่ไหม
อ๋อฮะฮะ
เอ้าแล้วนี่
ครับ
ชื่ออะไรเนี่ย
ผมพันบ้าบอฮะตรงนี้ได้ไหมฮะคุณหมอ
ได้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 เอาแบบ หล่อๆหน่อยนะ
ได้เลยครับ
อืม
โอ้โห มีคนปิดไฟไหมคุณหมอ
<laughs> มันทะลุได้ไงมันทะลุได้เออนึกว่ามาขายยา
โอ้ หยอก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  โอ้มาหยอกเล่นหยอกเล่นเอาแบบไหนดีอะครับ
ลองทรงดีกว่า
หูเนี่ยไว้ไหมฮะ
เออเอา เอาไว้ที่
ลองทรงนะครับ
ครับลองทรงนะ
ครับผม ครูหมอครับเรียบร้อยแล้วครับลองทรงครับตามที่ครูหมอบอกเลย
เออ ดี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 
ชอบใช่ไหมมีรอยยิ้ม <laughs> แสดงว่าชอบ
มึงตัดทรงอะไรเนี่ย
ก็ลองทรงไงฮะตามที่คุณหมอบอกเป๊ะเลยฮะ
ลองทรงยังไงวะ
ก็ลองทรงใหม่นี่ไงฮะก็ลองทรงใหม่นี่ไงฮะ
คือรองทรงที่ให้ตัดหมายความว่าไอ้ตรงนี้มันจะสั้นๆนั่นเขาเรียกรองทรง
รองทรง
เออรองทรง
รองทรงพูดสิฮะ
รองทรง
ใช่ครับแต่นี่ลองทรงพอดีผมอยากลองทรงนี้ก็เลยตัดทรงนี้ให้ฮะ
มันรอเรือไม่ใช่รอลิง
ผมไม่รู้สิครับเห็นบอกว่าลองทรงผมก็ชอบทรงนี้อยู่พอดีก็เลยลองทรงนี้ให้กับคุณหมอฮะ
กูจะกล้าไปไหนไหมเนี่ย
โอ้ น่ารักเหมือนไบโอนี่เลยนะฮะ โอ้หน้าแบบหน้าดูหวานนะ
นี่กูจะโกรธ โกรธตัวเองหรือโกรธมึงหรือโกรธไอ้นิกกี้กูยังไม่รู้เลยเนี่ยกูจะโกรธใครดีเนี่ยมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยกูจะไปไหนได้เนี่ย
ก็ไปไหนก็ได้ครับมีขาไม่ใช่เหรอฮะ
ไม่กูจะข้ามไปไหน
สามร้อยห้าสิบครับ
เท่าไหร่นะ
สามร้อยห้าสิบ
มึงยังกล้าเก็บตังค์กูอีกเหรอ
อ้าวมันก็เป็นอาชีพผมนะฮะผมทำงานผมก็ต้องได้ได้ตังค์ดีครับ
อาชีพมึงแต่มึงตัดรองทรงรองทรงตามใจมึงไม่ให้รองทรงที่กูบอกใช่ไหม
เอาเอาพูดผิดนะฮะรองทรงกระดกลิ้นด้วยฮะ
กูไม่มีเวลาที่มาตลกกับมึงนะไอ้พันบ้าบอ
ไบโอนี่ เห็นไหม มีแต่ความสุข
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า